มาบังเกอร์ เอ กันดีกว่านะครับ เที่ยวนี้เรา ลงชั้นสี่ เมื่อกี้อัดคลิปชั้นสองชั้นสามแล้วไม่รู้เป็นอะไรไฟล์เสีย เรามาชั้นสี่เลยนะฮะ เราจะเอาแค่ถึงชั้นที่เจอป้อมปืน เอ้ย ชั้นสี่นี่จะเอาแค่ถึงชั้น ที่เจอป้อมปืนนะฮะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเล่นโหมดยากเนาะ น่าจะพอ สำหรับ นี่เนาะ ชั้นสี่ เดี๋ยวเราจะเล่นแบบชั้นสี่จนถึงป้อม แล้วก็กลับลงมาปรับเป็นแบบยากนะฮะ แล้วก็ไปเล่นชั้นสอง ไปแค่ครึ่งหนึ่งพอนะฮะ เพราะปืน option อะไรเรายังไม่โหด ไป เมื่อกี้เรารู้สึกจะยังเก็บของมาไม่หมด อ่า ว่าแล้ว เก็บของมาไม่หมดนะฮะ โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืม ผมลืม เอาแผ่นฟิล์ม มาเพิ่ม ให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ โอเค เก็บเทาอีกสามอัน ก็จะมีการสุ่ม ใหม่ขึ้นมานะฮะ ไม่เป็นไรเรื่อยๆ ป่ะ ชั้นสี่ รู้สึกว่าชั้นสี่นี่ต้องปืนเลยอะ เพราะว่ามัน ซอมบี้อยู่กันแบบหนาแน่นมากนะครับ ถ้าจำไม่ผิดต้องปืนเลย ดังนั้นนี่เลยนะฮะ นั่นไงเห็นไหม เยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะเยอะเดี๋ยว โอเค ตัวตัวได้อยู่ ตัวตัวได้อยู่ นะครับ ตัวตัวเราเอาอยู่นะฮะ เรายังคงเก็บเน้นเก็บแต่บัตรแดงนะครับตอนนี้
ส่วนในช่วงหน้านี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมค่ะกลับมาติดตามบรรยากาศ
ได้ไหม ไม่ได้
ระหว่างรัสเซียจีนและ
รู้สึกตอนนี้โดนลุมอย่างเดียวเลย มาชั้นสี่แล้วรู้สึกไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะฮะ ไม่ได้อะไรเลย โอ้นี่ต้องใช้เวลสามอีก
ใหม่คอนเสิร์ตมิราเคิลที่ไทยาคาเฟ่
จริงนะผมว่าผมพอแค่นี้แหละ ถือว่ามาไม่คุ้มเลยนะฮะเนี่ยมาเสียปืนฟรี เอาล่ะเดี๋ยวเราลงไปปรับแบบยาก เรามาสะสม ของครับมาหาของเพิ่มนะฮะ คือจริงๆตั้งใจจะไปไขดูว่าตรงนั้นน่ะได้อะไร แต่พอมันต้องใช้นักย่องเบา ทักษะนักย่องเบา เวลสามนี่ผมยอมเลย นะ เปิดแบบยากกัน ไม่รู้ว่าจะเอาปืนมาพอไหมนะฮะ ตั้งใจเอาไปแค่นิดเดียวแค่นี้แหละ ขอกินอาหาร ให้พอก่อนนะครับ แล้วค่อยขึ้นลิฟต์กัน ไปชั้นสองไปแค่ครึ่งหนึ่ง ดูซิว่าเราจะรอดชีวิตไหมเราจะตายหรือเปล่านะครับ เราไปแค่ครึ่งฉากพอ ภาพดูแดงๆโหดๆกว่าเดิมเยอะเลยนะฮะ ถอยครับถอยถอยถอย ถอยครับถอยถอยถอย อุ้ยอุ้ย ดูซิได้อะไรมั่งนะครับได้ อ่า เขาเรียกว่าอะไร สร้อยคอนะครับสร้อยคอทหาร อ่าผมคงต้องใช้นี่เลยแหละนะ เพราะว่า มันอึดขึ้นนะฮะอึดขึ้น นี่เราเห็นไหมเราตีเข้า นี่ขนาด damage ดาบสามห้านะฮะเรายังตีเข้าแค่สิบหก โอ้โหเกือบเกือบเกือบ บอกเลย เกือบดับนะฮะเกือบดับ เราขอเคลียร์ก่อน เคลียร์ทางเดินให้โล่งไว้ก่อนนะครับ
บอกว่าจะจิก
เรียบร้อย อ่าผมคิดว่าน่าจะต้องแบบนี้ว่ะ นะ เผื่อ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 ไว้ก่อน สิบหกแน่ โอเค ได้แต่สร้อยคอทหารเฮ้ย
อยากแซม
เห็นแล้วปวดใจ
อ๋อ
คือถ้าเราไขตรงนี้มันจะได้ยินเสียงนะฮะ ดังนั้นเราผ่านไปก่อน ดังนั้นเรายังไม่ไขนะฮะ โอเค เดี๋ยวค่อยวิ่ง เดี๋ยวค่อยวิ่งนะฮะ อ่า เป็นครั้งแรกครับที่เราย่องมาข้างหลังได้สำเร็จ อุ้ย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  อุ้ย เดี๋ยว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  ผมว่าผมปืนเลยดีกว่า โอเค ตัวตัวได้อยู่ ตัวตัวได้อยู่ อ่ะ ขอเติมเลือดก่อนนะครับ อืม เข้าสิบสี่เองครับ เข้าน้อยมาก เข้าน้อยมาก มีดพระ ดาบแตกเลยนะครับ ตอนนี้เสื้อแตกไปอีกหนึ่งนะฮะ โอ้ ไม่ได้อะไรที่ดีๆเลยนะครับ ได้เมดคิดกับพยาบาลมาช่วยนะฮะ เดี๋ยวคงต้อง คาตาน่ารัวๆแล้วแหละนะ โอ้โห ไม่ได้อะไรเลย
ส่วนประเด็นเรื่องของสหรัฐนะคะกับแอปพลิเคชัน TikTok
แย่มาก แย่มาก
แอปพลิเคชันออนไลน์ยอดนิยมของชาติจีนนะคะภายหลังก่อนหน้านี้ทรัมป์
คือผมรู้สึกว่าต้องใช้ปืนใช่ไหม
ค่ะว่าจะแบน TikTok ในสหรัฐล่าสุดบอกว่าไฟเขียวค่ะให้สามารถทำธุรกรรมออนไลน์ในสหรัฐแต่ต้องทำภายใต้
ขอรากมาห้องนี้ครับ
และก็คือในส่วนของบริษัท Oracle แล้วก็ Walmart ดูแลก็ผู้บริหารบริษัทเหล่านั้นเป็นคนอเมริกันนั่นเองค่ะ
ฝึกครับ เป็นการฝึก
ว่าเขาข้อตกลงที่จะอนุญาตให้ TikTok แอปพลิเคชันเครือข่ายออนไลน์ของจีน
โอเค ตัวตัวได้อยู่ ตัวตัวได้อยู่ ตัวตัวได้อยู่ครับ
เหมือนเดิม และ TikTok
ใช้ skill เพิ่มเลือดแล้ว
สนับสนุนข้อตกลงกับบริษัท Oracle Walmart ซึ่งจะเป็นการดูแล
โอเค
ขึ้นมาใหม่ก่อนหน้าที่จะดำเนินงานของ TikTok ในสหรัฐและทรัมป์เชื่อว่าบริษัท TikTok เหล่านี้จะถูก
บอกเลยว่าของไม่พอแน่นอน รองเท้ากับหมวกต้องแตก
ค่ะได้ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่
ช่างมัน แตกก็แตกไปนะครับ เราเน้นยืนแท้งครับ
สองหมื่นห้าพันคน ว่าแอปที่ยอดฮิต
โอ้ย ไม่ drop อะไรของดีๆให้เราเลยครับ เอาละ หมดเวลาสนุกแล้ว ต่อไปคือความระทึก ผมมีห้องจุ๊บส่วนตัวครับ ที่ห้องนี้ มันคือห้องจุ๊บครับ ห้องจุ๊บผม อ่ะ ขอเติมเลือดก่อน มันคือห้องจุ๊บผมครับ มา มันก็จะวิ่งอย่างนี้แหละนะ นี่คือห้องจุ๊บผมจริงๆ อืม อุ้ย อุ้ย เสียวเสียว คือผมว่าผมโดนทีเดียวดับอะ เพราะว่าชุดเราไม่เต็มนะครับ โอ้ย เราชุดไม่เต็มนะฮะ เราน่าจะโดนเป็นร้อยเลย อาจจะเปี้ยงเดียวดับนะครับ ไม่เป็นไร เรายังไม่ได้ของอะไรที่ถูกใจเลยนะฮะเนี่ย โอเค เดี๋ยวมีห้องตัวนั้นอีก เหนื่อย เล่นกับไอ้พวกนี้แล้วเหนื่อยนะฮะ เราคงต้องใช้คาตานะอีกแล้ว ยังเหลืออีกตัวหนึ่งเนาะ ตัวยากๆ ไอ้พวกเนี้ยล่อมา อ่า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโดนพร้อมกันสองตัวว่ะ เดี๋ยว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 โดนพร้อมกันสองตัวตายจะตาย โอเค โอเค มันต้องตัวตัวนะฮะ โอเค ตัวตัวครับ ตัวตัวได้อยู่ ชำรุดไปหนึ่ง ผมขอหน่อยแล้วกัน สักตุบหนึ่งสักตุบหนึ่งนะฮะ คิดว่าเป็นการเคลียร์ช่อง เข้าแค่นั้น โอเคครับ เอาอีกแล้ว ช่วงเวลาระทึกอีกแล้ว สรุปเราไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ย นอกจากนี้ นอกจากแค่ของแค่นี้ เหมือนมาเปลืองของเปล่าๆ ปี้ๆนะฮะ อย่าวิ่งเร็วดิ อย่าวิ่งเร็วดิเสียว เสียวเสียวเสียวโอ้ย โดนแล้วกูโดนแล้ว ช่วงเป็นช่วงระทึกอีกแล้ว นะ ชิบหาย โอ้โหโอ้โห เสียวว่ะ อืม เสียวว่ะ เสียวว่ะ อือหือ เออว่ะแล้วทำไมกูไม่ยิงวะ เมื่อกี้ โอ้โห ได้บัตรแดง <sighs> หมดสิ้นกัน ขออะไรดีๆหน่อยเถิด นอกจากบัตรแดงนี่ บัตรเขียวเราไม่เอานะฮะ เราไม่เอา โอ้โห เห็นแล้วปวดใจ อือหือ ปวดใจจริงๆ ระทึกอยู่ตั้งนาน เพื่อของแค่นี้ มา เนี่ย ผมไปแค่เนี้ย จบ จบที่กล่องนี้นะครับ เออ ได้นี่แหละ สัก อันหนึ่ง แหม ได้แค่อันเดียว กว่าจะได้แต่ละอันนี่ยากเหลือเกินนะฮะ ผมไปแล้ว ผมไม่สนแล้ว ผมมาแค่นี้แหละ เพราะว่าของผมยังไม่โหดนะฮะ ถ้าปืนผมโหดกว่านี้นะ จะเคลียร์เลย มาแล้วเราก็วิ่งมาห้องนี้ครับมาเอา อ่าไม่ใช่ว่ามาเอามาโยนของนะฮะ ที่เราได้จากซอมบี้กับตัวนี้นะฮะ จะขึ้นเวลสองแล้วหรือเปล่าขึ้นไหม อืมขึ้น ขึ้นแล้วทำไงวะ แล้วทำไงวะ รึบนี่ป่ะเชื่อมต่อข้อมูลไม่มีนี่ป่ะ กำลังโหลด ข้อมูลที่ได้รับพิกัดคืออะไรเปิดใช้งานครั้งถัดไปในภายในสิบสองชั่วโมง อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอจดก่อนนะผมไม่เคยอ่ะ N อ๋อเดี๋ยวเราต้องออกจากบังเกอร์มั้ง เปิดใช้งานครั้งต่อไปสิบสองชั่วโมง ใช่ป่ะใช่ป่ะ เราต้อง เปิดใช้งานเพื่อความปลอดภัยแล้วจะ ห้องลับต่างๆเลย เลย อะไรอะไรกูอ่านไม่ทันเว้ย อ่ะเดี๋ยวเราลองออกจากบังเกอร์ดูก่อน มันเหมือนว่าเราต้องไปที่ไหนสักแห่ง North East เหมือนพิกัดตะวันออกเฉียงเหนือเนาะ เอาไป ก่อน ดูซิว่ามัน อะไร อะไร อาจค้นพบจุดที่ต้องการได้โดยง่ายด้วยพิกัดที่แน่นอนแสดงให้ฉันดู อ๋อ นี่เหรอ อืม อยากรู้อยากรู้ กลับบ้านก่อน ขอได้กลับบ้านเลยนะครับ อยากรู้อยากรู้ เดี๋ยวถ่ายคลิปทีเดียวจบเลย ขอไปหาหมวกกับ รองเท้าเพิ่ม หาหมวกกับรองเท้าเพิ่มกัน เราไม่รู้ว่าเราไปแล้วจะเจออะไรนะฮะ เป็นครั้งแรก ขอเอาของไปเก็บก่อน โอเค ของที่ต้องเก็บนะครับ ก็คงจะเป็นพวกประเภทนี้ เดี๋ยวผมเอาพั่วไปแล้วกัน มันคงไม่โหดหรอกมั้ง เนาะ ทั่วไปนะฮะอาหารมีปืนโอเคใช้ปืนเซตนี้เลยอาหารเซตนี้ น้ำเดี๋ยวของ ของเก็บก่อน อีกอันเดียวเราจะสร้างเครื่อง กดได้แล้ว ลืม อาหารพอพอ พอไม่มีรองเท้าแล้ววิ่งช้าเลยอะ เสื้อผ้าก็ใกล้แตกแล้ว ปรับแดงนะครับอาหาร กินให้อิ่มไปก่อนเนาะผมว่า กินให้อิ่มๆไป เอาไปอาบน้ำด้วย แล้วเดี๋ยวเราไปพิกัดนั้นกัน มันคืออะไร <coughs> ยังอัดอยู่ใช่ไหมโอเคยังอัดอยู่นะครับ โอเคเราไปเลยนะครับ เรามีน้ำมันเยอะอยู่เหลือครึ่งถัง ได้ไปเลยนะ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สบาย เราอยากรู้เราอยากรู้ว่ามันคืออะไร เราอาจจะเจอของดีกว่านะฮะ ดีกว่าในบังเกอร์ A อะไรเงี้ย อึ๊บอ่ะได้ ไปเลย จุดหมาย เอ็น ห้าศูนย์ เอ็น ห้าศูนย์ อี หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะฮะ อ่าดูสิ เรามาสำรวจกันว่าเป็นยังไง ซอมบี้ไม่โหดครับซอมบี้ไม่โหด ซอมบี้ไม่โหดครับซอมบี้ไม่โหด แต่ไอตัวนี้โหดครับ <laughs> โอเคโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเคลียร์ค่อยเคลียร์ อืม ลืมหลบลืมหลบ อุ๊ยอีกเดินโดนอีก โอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้กวางสองตัวแล้วชัวร์ๆซอมบี้ไม่โหดซอมบี้ไม่โหด โอ้ย ตัวอะไรอ่ะ อ๋อตัวนี้ ถือว่าโอเคนะซอมบี้ไม่โหด อ้าวเวรกรรมอาวุธแตกว่ะ อืม เสื้อแตกเลย คืออะไร มันคือ มันคือ โอ้ โห โห มันให้ของขนาดนี้เลยเหรอ <coughs> โอ้อุ้ย สร้างเครื่องได้แล้ว บอกเลยสร้างเครื่องได้เลย อืม เดี๋ยวมาอีกรอบ เดี๋ยวมาอีกรอบ เฮ้ย อย่างโหดอ่ะ เดี๋ยวขอเคลียร์คอนซอมบี้ไปก่อนเลยได้ไหม ขอเคลียร์ซอมบี้เลย โอ้มันให้ของโหด โหดจริงๆ เดี๋ยวเดี๋ยวผมสามารถเคลียร์ช่องได้อีกช่องหนึ่ง โอเค ผมอยากได้เลดกลับไป โอ้ มันเป็นของโหดขนาดนี้เลยนะครับ สุดยอดมาก สุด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  สุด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 บอกเลย สุดสุด ของเก็บครับ ของเก็บ อ่า จริงๆนะ อันนี้ผมโยนทิ้งเลย ไม่เอาอะ โอเค ไปเอาใหม่ ไปเอามาอีก ไปเอามาอีก แม้แต่สองรอบแต่เราเอาเผื่อไว้ก่อนเนาะ เผื่อลืม เผื่อลืม สปริงชิปแผ่นนี่เอา สีขาว โอเค ที่เรือ โอ้ เชือก เชือก เราจะเอาเชือกไปทำไม เชือกไม่มีประโยชน์นะฮะ โอเค เดี๋ยวมาอีกรอบมาเอาซีโฟกับอาหารป๋องเนาะ แล้วเดี๋ยวเราเอาขวานมาด้วย มาตัดไม้แถวนี้ให้หมดเลย ไป ถอยรถกลับบ้าน สิบสองชั่วโมงกว่าจะหายสบายครับ ขอตัดคลิปนะครับ